เป็นว่านเกยตื้นแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้เป็นโซเฟอร์ขับรถเขาเนาะหนุ่มน้อยอายุสิบห้าปี เราก็พยายามตะลุด เราก็เป็นคือเด็กน้อยคนอื่น เพียงแต่ว่าเราสิเป็นคนอวบๆหน่อยหนึ่ง <laughs> สบายดีมาพบกับซอง SupNar อีกแล้วเนาะมื้อนี้อ่าเฮามีสมาชิกหลายคนผู้ใดว่าว่าเพิ่นสิพาไปหาหน่อไม้ว่าซั่นใดสิเข้าไปในป่าลึกๆ หรือว่าสิขึ้นภูเขาก็บ่แน่ใจแต่ว่า สังเกตบ่เนาะโซเฟอร์เฮาและสมาชิกของเฮาเนาะมีแต่คนแบบว่า ยังวัยละอ่อนอยู่เลยเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพากันไปหาหน่อไม้อยู่ไสเนาะอันนี้ว่าเป็นคนขับนะว่าไปโอ้เบิ่งคนขับเนาะยังได้น้อยอยู่เลยคนขับนะอันนี้แม่นรถ บี เอ็ม ของเฮาเนาะรถ บี เอ็ม ของเฮาที่สิพาเฮาไปในมื้อนี้เนาะรถ บี เอ็ม อันนี้แม่นรถ บี เอ็ม ของเฮาเนาะเพราะว่ามันบ่สามารถสิเข้าไปในอันทางเลือกได้คันเฮาเอาเอาอันรถจักรไปเนาะเฮาต้องมีรถคันใหญ่แบบนี้ จากสมาชิกของเฮาเนาะสมาชิกของเฮานี่เต็มคันรถเลยบ่ธรรมดาเนาะอันค่าราคาอ่าราคาของเฮาไปนี่เท่าไหร่วะคนหนึงเท่าไหร่
สามหมื่น
คนละห้าพันเนาะไปครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้หน่อไม้หรือสิได้หยังเนาะพากันไปหลายคนแบบนี้เนาะบุกป่าบ่ฮู้ว่าสิหลงป่าหรือจังใดเนาะไปติดตามตอนต่อไป คนผัดคนอันแต่ละคนเนาะคือคนนี้น่ะเราเข้าเราเข้าป่าเพื่อไปเยี่ยวอย่างเดียวเนาะเราบ่เคยเข้าไปเพื่อไปหาหน่อไม้แต่มื้อนี้เราสิเข้าไปหาหน่อไม้คือเป็นที่อัศจรรย์ใจของชาวบ้านเนาะแต่ว่าตัวหน้าเองก็คือกันบ่ค่อยได้เข้าป่าเนาะเบิ่งดูว่าสองเสี่ยวสิพากันหาหน่อไม้พอได้แกงบ่สิรอดบ่เนาะมีแต่สาวขึ้นไม้ <laughs> เนี่ยเนาะมีแต่สมาชิกเฮามีแต่ผู้สาวขึ้นไม้เนาะเอ้ยมีแต่คนงามๆ <laughs>
อันนี้ก็ขึ้นมาอ้อๆอันนี้หากันสิบห้า
อันนี้ก็ขึ้นไม้อ้อๆหากันอายุสิบห้าว่าซั่นได้
เออว่าซั่นแหละ
อันส่วนเสื้อแดงอายุสิบสองเนาะบ่แม่นอายุร่างกายเป็นแต่อายุสมอง <laughs> กันมีน้องสาวคนน้อยนำเบิ่งแต่ละคนห้าวหันในการทำมาหากินบ่ธรรมดาเนาะรถ บี เอ็ม ของเฮาเนาะกำลังมุ่งหน้าไปสู่บ่อนหาหน่อไม้เนาะ น้องสาวไปดูบอกไปหาหน่อไม้นะ
ไปดู
ได้หลายบ่
ได้หลายก็ได้หลายเลยเนาะ
ก็เจ้าพาไปนี่ก็เจ้าพาขึ้นภูเขาบ่นี่สิพาไปใส่ ขึ้นภู
เข้าอะไร
สิแม่นอยู่เมื่อบัดนี้
อ้าวรถไปย่างปะดิ
มันรถเต้นไรกะยานได้เฮ้ย <laughs> ง่วยลงหันแล้วบ่ได้เลยเนาะบ่มีเจ้าทรายมาหับได้อีดาคำแพง <laughs> หากก็คือสิสิ้นเคยเนาะคือสิไปดูแล้ว และสมาชิกของเฮาก็มีแม่ตู้คนงามไปนำ
มีแตก มีแตกแตกกี้
เจ้าจะไปหาหน่อไม้ของเขาอะแม่
ให้เจ้าไหนบัดนี้
เอา <laughs> ไม่หาอย่างนั้น
ไปแล้ว
โอ้มันมันนอนอย่างเกาะ
นอสา
นอสร้างมันเป็นอะไรเลย
จัก
<laughs> อ๋อสิเอาแต่นอขาวมันวะ โอ้ เบิ่งค่ะฝีมืออีแม่คือสิชำนาญการและเบิ่งทรงเนาะ
เออนอสาร นอสาร
นอสารเหรอวะ
เออ
โอ้นอสารของผมมันนะโอ้ <laughs>
ไปได้อยู่บ่
เบิ่งเนาะ ตะออแต่แอะเนาะ อันนี้ก็มีแต่รุ่นน้องน้องๆเนาะน้องๆพากันไปน้ำกันจะสิได้พากันยันบ่ทันกับเจ้าเนาะเพราะว่ากับเจ้าเป็นคนเจ้าถิ่นเห็นนอได้ใหญ่ๆเจ้าก็แล่นใส่แหละจงไว้ให้เอ้ยเด้อหำ
โอ้ยไม่ดี ไม่ดี
<laughs> ส่งมาบ้านนอกอีหลีเนาะ <laughs> มีความพอทรหดเนาะอีนี่เนาะเพราะว่าสิเป็นแบบว่า อ่าอย่างก็จักจักไม้จักดินโอ้ยยากหลาย เบิ่งเด้อนี่ อากาศก็ขนาดยังบ่มีแดดเนาะก็เริ่มร้อนเริ่มเอาแล้วเพราะว่าเขาเข้าไปในป่า มึงสาวๆของเฮาเนาะร่วมสมาชิกร่วมแก๊ง พากันห่อเข้าไปกินคนละห่อสองห่อเนาะ หัวสิเป็นจังได
อ๋อ
เบิ่งห่อเบิ่งถุงข้าวถุงบักใหญ่เนาะแล้วกะว่าสิเสบียงเสบียงอาหารเสบียงอาหาร
รอบสองแหละ พันแน่ป้าบนถิ่น รอบสาม
ว่าถึงว่าการเข้าป่าเนาะที่จริงเคยไปแต่ว่าเป็นป่าไปว่า บ่เลิกบันไดเนาะแต่ว่าบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิได้ป่าเลิกแบบนี้ รถไถมันบ่ขึ้น
ไปเลย
เอาน้องๆสู้ๆน้องๆสู้ๆน้ำหนักน้ำหนักเอ้ยห้าสิบปลายนึงโลนึงดอกโอ้ เก่งหลายเนาะอัศวินน้อยของเฮา <laughs>
หันนู่น
มีแต่เฮานี่แหละบ่ได้ค่อยได้เข้าป่าเข้าดง เบิ่งเบิ่งอันนี้เจ้าถิ่นของเฮาเนาะเจ้าถิ่นของเฮากับเพิ่งกับหน้ากับบ่ค่อยอยากมีความอดทนเลยเพราะว่าลาบหรือบ่ลาบหรือบ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าใส่ตัวเองหรือว่าใส่ไผเนาะ หน่อไม้ตอนนี้ฮะนะถ้าแม่นซื้อแท้จากไทยบ้านที่เมืองที่จะไปหามาก็เจ้าขายเพียงแต่กิโลละสามพันกีบเนาะ
ยามลงกะโลละสองพัน
ยามลงแบบยามถึกหลายอีกอะโลละสองพันกีบเนาะซึ่งแบบถ้าสิเว้าแล้วกะเงินดอลหนึ่งสามารถได้ซื้อได้ถึงห้ากิโล <laughs> แต่ว่าเขาก็อยากแบบอยากได้ด้วยความสามารถตัวเองเนาะเขาก็มาเอาด้วยตัวเองอย่างว่า <laughs> มันทางมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามันโอ้ มันแบบว่า อืมเนาะรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่ามันเริ่มขึ้นภูสูงแล้วเนาะมันก็จะมีโขดหินต่างๆ มันก็เฮ็ดให้แบบว่าการแบบว่า อันนี้สั้นหน่อยนึงเนาะ พวกสมาธิของเราหัวสั้นหัวค้อนเนาะแต่ละคนเนาะ แต่ว่าก็ยังงึดว่าเจ้าก็ยังนั่งอยู่เทิงอันนี้ได้เนาะเพราะว่ามันยากเด้อในการครึ่งตัวเนาะแต่ว่าที่ว่าน่าจะไปดู ถ้าเป็นไปดูแล้วก็เขาก็บ่มีปัญหาเนาะโอ้โอ้โอ้ ลุงสภาพเนาะทำอีกอะทำอีกอะแปลว่า
ห้าวอ่ะ
เออห้าวเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเพลียแล้ว
ห้าวแล้ว
เออ
อะไรบอกแล้วว่าอย่าซ่าอย่าห้าว
<laughs> เอาคนเฮาเนาะมันก็ต้องมีแบบช่วงเวลาของชีวิตที่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นและถึกใจแบบนี้แหละแม่นบ่ล่ะ
แล้ว
อ่ะเฮาไปท่าเบิ่งตอนฮอตเลยดีกว่าเนาะตอนนี้แบบว่ารู้สึกว่าเมื่อยล้าหลายเนาะเมื่อยล้าแบบว่า ในการอันนั้นน้อยหนึงเนาะอยากแบบว่าอยากต้องการแบบว่าพักน้อยหนึ่งก็สิจับเกาะเกาะไว้ดีๆเนาะยานตกเนาะโอ้เบิ่งนะทางเอาละในตอนนี้เฮามาฮอตจุดหมายเรียบร้อยเนาะก็คือป้าหน่อไม้ของเฮาเนาะและสมาชิกของเฮาก็เตรียมโตสิไปทำมาหากินเนาะแต่ละคนก็มีความคึกคักบ่แม่นธรรมดาบ่ฮู้ว่าสิได้พากันได้คนละจักตันจักโตนหรือจักโลเนาะแต่ว่าพวกเขาหันได้อยู่แล้ว แต่ว่าพวกเฮาสองคนนี่เนาะบ่ฮู้ว่าสิพากันรอดรอดหรือบ่เนาะย่านแต่พากันได้ประมาณสองหน่อแล้วพากันนั่งพักเนาะบ่ไหวบ่ <laughs> สองเสี่ยวมาลุมหัวกันต้องหาหน่อไม้แกงให้ได้แกงเนาะให้ได้แบบอย่างน้อยๆก็ต้องได้หม้อหนึ่งสองหม้อเออ ให้สมกับที่เดินทางมาไกลเนาะเฮาไปกันเลยรถ บี เอ็ม ของเฮาก็จอดท่าเฮาเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิออกประมาณเที่ยงเนาะเบิ่งสมาชิกของเฮาพากันเป้ถุงไปคนละคนละถุงสองถุงกะเสี่ยวเฮากะใส่เสื้อแดงเนาะกะคันแม่นเจอห้างผึ้งกะกะสิแม่นผ้าเพิ่นลบซะก่อนเนาะเพราะว่าเขาว่าผึ้งมันมักสีแดงมันบ่ <laughs> ก็มีความที่แบบว่าตื่นเต้นหลายว่าเออมื้อนี้แบบว่ามันมีหลายคนแล้วมันคึกคักเนาะน้องๆเพิ่นแถวไทยบ้านพากันมานำกันมาทุกคนเนาะจากนั้นเนาะอย่าหลงป่าเนาะ <laughs> สิพาสิออกจากแต่กลุ่มบ่ได้เนาะเพราะว่าถ้าหลงป่าอะไรบ่ฮู้จักสิย่างเมื่อกันจากใดเนาะเพราะว่ามันไกลหลายเนาะจากจากโอ้จะเบิ่งพลานหินเนาะเบิ่งทางย่างขึ้นเด้อคอย <laughs> มีสมาชิกของเฮาเนาะกำลังรวมตัวกันมากินข้าวเติมพลังสก่อน พอเวลาเฮ็ดเวียกเออแบบมาหากินแบบนี้เนี่ยบ่ฮู้ว่าเป็นอย่างเนาะใช้พลังงานหลายติบ่จะมีความหิวเป็นพิเศษเนาะ
แม่คนไหนสิกินน่ะ
โคมาสมุก มีข้อเลยจะมา
เนี่ยยังให้ได้บุค่อยกินเด้อ
ตังเข้าเอานี่
ว่า
เออน่ะ
<laughs> มันคืออยู่บ่สู อันเจ้าถิ่นของเฮาเนาะเฮาก็นึกว่านางชำนาญการในการเข้าป่าแล้วที่ใดใดก็คือแบบว่าก็บ่ได้เข้าป่าคือกันเนาะก็บ่ฮู้ว่าเราอยู่ในป่านี่เราก็คือสิแบบว่าหน่อไม้โลละสามพันกีบเราก็ซื้อกินเอาแล้วว่ะ
อะไรยังเนี่ยจังกว่าไอ้ นี่นี่
เออน่ะเออคือดันนี่
อันนี้เป็นการกินข้าวเช้าที่แบบว่าอ่าอยู่ในป่าเนาะ
กินข้าวมือโบราณเสร็จสุด
เออ จะจับอย่างมาแน่เนาะ
ลายเยอะพี่
เอากินกูเข้าไปสู้ยุงก็ได้ กูเลยงึดยุงหลายใช่ปะ
โอ้เข้าไปข้างในกว่านี้
อ่ะ หายแค่ไรวะ
เหงื่อเด้อ
มือติ่งอยู่ก็ได้ยังกิน เห็นว่าเลือดค่อยแซ่บไปกินค่อยล้ายุงลายเอ้ยกินของเขามีอย่างแน่เนาะ มีอันตับแบบข้างใน ตีข้างใน
มามาเอามาเห็นแล้ว
ส้ม
ไปชกนอนกินหน่อยน่ะ
อืมมากเลย จากหน่อแบบส้มหน่อแบบจืดมีหมด
มันแม่นมันแม่นแหละ
มันไม่เนี่ย
หน่อมันคือกันบ่แหละ
ตะบังเหี้ย
เอาหน่อมีอะไรหน่อนะ เอาจ้าไปชื่อกันจนละ
อันนี้โชเฟอร์ขับรถของเฮาก็คือสิเมื่อยเนาะโชเฟอร์รถเฮาเนี่ย อายุอายุจะปีแล้วล่ะ
หา
สิบห้าปี เจ้าเจ้าคือขับรถเป็นเก่งแท้ไม่ใครสอนเจ้า
ยังมีใคร
เขาเขาเอง อืมแล้วเขาโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย
เขามสาม
อืม
อือหือ
<laughs>
ไอ้น้อยทะเลไอ้น้อยทะเล
เออ ก็บอกแล้วตอนขึ้นเนาะ
เอาไปบนยังไอ้น้อยทะเล
ตอนขึ้นส่งมันขาดแควะหนึ่งฮื้อกูสู้แม่มาสู้อ่ะ
กูก็ว่าเศร้าส่งดีๆให้มึงอยู่นะ
<laughs> มันต้องหากระขาดนี่แหละ
ตีเนี่ยดู
บอกไปอีก
มึงอ่ะด้านมึงอ่ะ
เมื่อวานทั้งหมดก็
เฮ้ยบ้านคนเยอะเพิ่งจะ มันกินแน่มันไปเห็นนา
ผู้สาวน้อยเนี่ยอายุกี่ปีละ มา
สิบสาม
สิบสามปี โอ้สิบสามปีนี่เป็นสาวแล้วเนาะ ทำไมอันแม่อายุสิบสามปีนะ มึงบ่ฮู้จักทีบอย่างยังให้แม่หวีผมให้ไปโรงเรียนอยู่ เอาละตอนนี้เฮาสิ พากันกินข้าวกันก่อนเนาะจังไหนกะเดี๋ยวเฮาไปนำกันไปหาตอนหาไปหาหน่อไม้เอาเนาะตอนนี้กินข้าวกันก่อนเด้อจะเจอกันอีกรอบหนึ่ง